นี่ครับพามาชม มุมนี้บ้างนะครับรถไฟ โอเวอร์พาส19นะครับ เนี่ยนะครับรถไฟก็วิ่งไปด้านล่างเนี่ย ด้านหลังเราก็จะเป็นทางหมู่บ้านนะครับเมื่อก่อนก็เป็นชาวบ้านใช้ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ทีนี้พอรถไฟ ผ่านด้านล่าง ก็ต้องขุดเขาลงไปนะครับ ทีนี้ทาง สาธารณะทางหมู่บ้านเราก็ต้อง ทำสะพานยกขึ้น เพื่อที่จะให้ข้ามรถไฟ วิวสวยๆนะครับท่านผู้ชม winnit Channel ภูมิใจเสนอรถไฟ สายใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ผมในวิวสวยๆแถวๆอำเภองาวนะครับเราอยู่ด้านหลังเราเป็นสถานี ครับโอเวอร์พาส19โอเวอร์พาส18แล้วก็เป็นสถานีอำเภองาว นะครับ ก็พยายามเก็บบรรยากาศ ครับพร้อมด้วยวิวสวยๆธรรมชาติสวยๆสู่สายตาท่านผู้ชม นี่ครับคือ โอเวอร์พาส19ครับ มุ่งหน้าตรงไปก็เป็น ไปจังหวัดพะเยานะครับ จากอำเภองาวไปพะเยาก็50 กิโลนะครับ ตรงไปเนี่ยนะครับ ก็ ข้ามเขาข้ามดอยกันไปนะครับ อำเภองาวก็มีแต่ดอยนะครับส่วนมากเป็นเขาก็เจาะช่องกันไป บางที่ก็ทำสะพานยกระดับ นะครับ นี่นะครับชมวิวสวยๆนะครับก็ไปชม การทำงานต่อนะครับตามมาครับ ชมได้หลายมุมนะครับ winnit Channel ต้องรถไฟ ไทยนะครับ อยู่รอบๆโอเวอร์พาส19นี่นะครับจุดนี้เป็นจุด ทางสาธารณะนะครับทางสาธารณะ ชาวบ้าน ใช้มา ไล่ข้าวโพดมาสวนยางมา ครับ ปรับแบบนะครับ ปรับกระท่อมปรับแบบ ใช้เวลานานครับ มาจาก RB 134นู้นตรงบ้านร้องนะครับก็มาเข้าแถวนี้กับ เขตอำเภองาวละ นะครับมาอำเภองาวก็สัก 20 กิโล แล้วเราก็จะตีไป แยกเกษตรสุขนะครับเสร็จจากนี้เราไปแยกเกษตรสุขตีไปอีก 50 กิโล นะครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ครับลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักคลิปสองคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ พะเยานะครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อน นะครับรักษาสุขภาพหน้าฝน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายๆนะครับ รถไฟไทย winnit Channel ภูมิใจเสนอการสร้าง ทางรถไฟสายใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ปรับ bottom นะครับ ปรับแบบ ตอนลงเหล็กนะครับ จุดนี้เป็นจุด ทางสาธารณะรถไฟวิ่งด้านล่าง ครับเรา ต้องทำสะพานให้ชาวบ้าน ครับ เป็น A2 นะครับ A1 อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ตรงกัน ครับก็เลยเก็บภาพช่วงบ่ายๆครับบรรยากาศ ยังมี RB Overpass 18 อยู่ตรง แมคโครนู้นนะครับ หลัง มองไป นู่นแหละไกลๆนะครับ เป็นสถานี อำเภองาวเลยครับ จากโอเวอร์พาส 18 ไปก็สัก 2 กิโลครับจากนี้ไปก็ประมาณสัก 3 กิโลเป็นสถานีอำเภองาวครับ วิวบ่ายๆมาจาก RB 134นะครับตีมา เช็คแบบ ปรับแบบที่ สถานี อำเภองาว ปรับใช้เวลานะครับ ปรับแบบปรับกระท่อมใช้เวลา 30-40 นาทีแล้วแต่ความ ยากง่ายนะครับ ก็พามาชม วิวสวยๆครับ แถวอำเภองาว สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel นะครับ นี้เรา มาอยู่กันที่ลำปางอำเภองาวลำปางนะครับ RB 138เสา6ต้น นี่ครับเป็น ให้ offset column เสร็จแล้วนะครับมีอยู่2งานเดี๋ยวเราจะไป RB 137ต่อ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับรวดเร็วทันใจ ครับ นำเสนอคลิปแบบฉับไว รวดเร็วทันใจ RB 138เสา8ต้น นะครับเสร็จแล้วครับพร้อมด้วยบรรยากาศ1 2 3 4 5 6 6ต้นนะครับ เสา6ต้น พร้อมด้วยวิว ธรรมชาติเช้านะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel ครับ ภูมิใจเสนอการ สร้าง ทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ฝนเริ่ม ปรอยๆแล้วนะครับ เนี่ยครับเช็คแบ็คเช็คโฟเดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ RB 137นะครับ ถอยลงไปอำเภองาวอีกสัก2 กิโลครับ ก็จะเป็นแนวนี้แหละแนว รถไฟ ครับเป็นแนวนี้แหละเดี๋ยวเรา จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ อนาคตเราก็ขุดเขาเป็นช่อง รถไฟวิ่งผ่านพอดี ครับ เขาเป็นช่อง แต่ง ด้วยคอนกรีตครับชัดกรีต ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเช้าๆนี้สักคลิปหนึ่ง RB 138 รวดเร็วนะครับ ไปเจอกัน RB 137นะครับ ต่อ เป็นคลิปคลิปเดียวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเสนอ รวดเร็ว ประทับใจธรรมชาติเช้าๆนะครับ เพื่อ ให้การรับชมได้กระชับขึ้นนะครับสนุกสนานขึ้น ครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันที่ RB 137นะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ winnit Channel นะครับ ภูมิใจเสนอ การสร้างรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เราตีมาจากพะเยานะครับ สถานีมอพะเยา มุ่งหน้าสู่อำเภองาวลำปางนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ RB 144เป็นจุดข้าม รถข้ามถนนพหลโยธินจุดที่2มีเสาอยู่32ต้นนะครับ RB 144ก็พยายาม รวบรัด นะครับเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ในจุดที่2ของ ข้าม ทางรถไฟข้ามถนนพหลโยธินนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็น เข็มเจาะนะครับท่านผู้ชม เจาะแล้วก็ กรอบเข็ม นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็เสร็จมาถึงเบอร์19แล้วครับ ส่วนด้านริมถนนก็จะเป็น แบบเทพนมครับเทพนมเสาเป็นเสา ออกลวดลายสักหน่อยหนึ่งครับเพื่อความสวยงาม RB 144นะครับ รวดเร็วทันใจ ครับกระชับฉับไว มา ปรับ casing นะครับปรับแบบปรับ casing เจาะลงไปนะครับเจาะ เนี่ยเขาเรียกเจาะ casing แล้วก็มาปรับให้แนวมันตรงครับ ไม่ได้ขึ้นไปแล้วครับมันสูงจัด ก็กล้องอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ นี่ครับ IB 144 ครับ จุดแรก ไปอีกสัก2 กิโลนะครับ เป็นจุด RB 140เป็นจุด รถไฟข้ามพหลโยธินจุดแรกครับเรามาอยู่จุดที่2ก็มีโอกาสก็นำเสนอ คลิปความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ กำลังเจาะกันอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับคือเส้นพหลโยธินนะครับสายหลักสายเอเชีย ไปเชียงรายนะครับมุ่งตรงไปเราอยู่กันอำเภองาวลำปาง ปรับ casing นะครับปรับ casing อยู่เช้าๆนะครับก็ มาจากพะเยานะครับ เจาะไปก็ส่วนมากจะเจอหินนะครับก็เลย ยุ่งยากนะครับต้องรอ ปรับต้องรอเช็ค แนว ดิ่งแนวเอียงนะครับปรับให้ได้แนวตรง ครับเท่าที่ทำได้ครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่อำเภองาวครับ สถานี เมือง อำเภองาวไปแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย วันนี้ 10 นาฬิกา 2 นาทีนะครับ เรามาเช็คงานกันที่อำเภองาวบ้านนาแก อำเภองาวลำปาง ตีมาจากพะเยานะครับ 50 กว่ากิโล ครับเช็คงานช่วง Overpass 19ทำเสา ครับเป็นเสา ตอม่อสะพาน รถไฟก็วิ่งด้านล่างนะครับ วิ่งด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นทาง ชาวบ้าน นะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ต้องทำ สะพานให้ชาวบ้านเนี่ยครับ ชาวบ้านก็ใช้ เข้าสวนเข้าไร่ ครับ ทำไร่ข้าวโพดทำปลาถะนะครับ ก็เลยเก็บวิวบรรยากาศ สวยๆครับ บนยอดเขา นะครับ บ้านนาแกอำเภองาวลำปาง เช็คงานกันนะครับก็ หน้างานก็ยังเละเทะอยู่ครับก็เก็บภาพ สวยๆ เนี่ยครับ เป็น เสาต้นที่สอง เละนะครับท่านผู้ชม จะเดิน ไปถ่ายใกล้ก็เละหมด เนี่ยครับตอนเนี้ย ครับเริ่มร้อนละ 10 โมงกว่า วิวสวยๆอำเภองาวลำปางนะครับ ปรับบอททอม ปรับแบบ เนี่ยครับวิวสวยๆรถไฟวิ่งด้านล่าง ครับเรามาทำสะพานให้ชาวบ้าน ครับยกข้ามรถไฟรถไฟวิ่งอยู่ด้านล่าง ก็ยังเช็คกันอยู่นะครับเช็คกันอยู่ก็ ใช้เวลา พอสมควร ครับ ปรับ bottom ก็ใช้เวลาเซียนๆก็สัก30 นาทีแหละครับ ต้องขันต้องดึง ปรับตัวเลขให้เข้า กับตัวเลขที่ได้มา นี่ครับทางข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเป็นสะพานนะครับ สะพานยก สะพาน รถไฟวิ่งด้านล่างเจาะเขาเป็นช่องไป เราอยู่ห่างจาก สถานี อำเภองาวประมาณสัก3 กิโล2 กิโลครึ่ง3 กิโลประมาณนี้นะประมาณ3 กิโลนะครับ เอาคร่าวๆ นี่ครับวิวบรรยากาศ รอบๆเส้นทางรถไฟ นะครับสถานีเราจะเห็นอยู่ เลยแมคโครไปหน่อยนะครับ เลยแมคโครไป ให้ center ใส่ออฟเซ็ต ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับพามาชมวิวนะครับยามเช้าๆครับสบายสบาย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้พามาชมวิวแถวๆอำเภองาวกัน ครับ มันมีความสุขนะครับรักษาสุขภาพช่วงหน้าฝนถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีมีชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง รถไฟไทย เช้าวันอาทิตย์นะครับ พายุวิภาก็ ยังอยู่ เรามาเก็บพื้นนะครับ พื้น ที่เทไปแล้ว เราอยู่ RB 147ครับเขตอำเภองาวลำปาง เสา 42 ต้นนะครับ มี 5 สเปนนั่นเองครับเก็บ 5 สเปนสเปนละ 30 เมตร ครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ หลังจากลุยงานด้านล่างกันมา 2 ปีแล้วครับ ก็มาขึ้นมาสเต็ปด้านบนบ้าง ชมบรรยากาศเช้าๆ เลยครับ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านผู้ชมเข้ามาให้กำลังใจครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ 5 สแปน 5 สแปน สแปนละ 30 เมตร นี่ครับ ชมวิวตอนเช้าๆ นะครับ RB 147 บ้านชนแดน อำเภองาว ลำปาง 5 สแปน เริ่มตั้งแต่ 26 27 26 25 24 23 ก็เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่เรายืนอยู่นี้ครับ เห็นอยู่ก็มาจากอำเภองาวนะครับ มาจากลำปาง ก็จะขึ้นไปหาพะเยา แถวบ้านชนแดน นี่ครับ นี่คือไปพะเยาแล้วนะครับ 2 กิโล 3 กิโลนะครับ ก็เป็นอุโมงค์แม่กาละ เนี่ยนะครับ เห็นอุโมงค์อยู่ ใช้เวลาไม่นาน เก็บเด็กสแลบ 15 นาที ประมาณ 20 นาทีนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมบรรยากาศยามเช้า แถวบ้านชนแดน บ้านร้อง บ้านชนแดน นี่ครับ เราอยู่ด้านบนนะครับ สูงประมาณสักเท่าไหร่ 15 เมตร จากพื้นด้านล่าง 5 สแปนครับ ให้ชมวิวรอบๆ ที่รถไฟยกระดับขึ้นมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศสวยครับ รถไฟสายใหม่นะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เปิดวิวใหม่ เปิดโลกทัศน์ใหม่ของสายเหนือนะครับ เป็น รางคู่สายใหม่ ครับก็บันทึก คลิปให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันครับ5 span 3 55 150 เมตร ก็ span หนึ่งก็เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 6 6 จุดนะครับ6 จุด 6 จุด เป็น3ลาย6 3 18 8 ลาย 8 จุด นะครับเก็บ3ลาย 2ฝั่งแล้วก็ลายกลาง ครับก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยๆด้านบน อำเภองาวลำปาง วันอาทิตย์สบายๆบรรยากาศ เขาสวยๆนะครับ เก็บมานี่แหละนะครับ5 span ได้3 span ละ ครับแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับใช้เวลาไม่นาน นะครับ ก็มีเวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้กัน 4,300 Subscribe ที่ ให้การสนับสนุนแอดมิน ทำคลิป อัปเดตรถไฟ สายใหม่เชียงรายเชียงของนะครับ ได้3แล้วครับ3 span แล้วนะครับใช้เวลา เรามา mark จุดไปแล้วนะครับ mark จุดไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจ ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับบรรยากาศเช้า เสา 2ต้น2เพีย RB 147บ้านชนแดนบ้านรองอำเภองาวลำปาง เหลืออีก2เพีย เหลืออีก2 span 6 7ได้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำ เป็น TP นะครับไว้ ใช้ตั้งเบส เกต ใกล้ละครับ สิ้นสุดที่เบอร์ 27 เนี่ย นี่ครับการทำงานเด็กสแลบครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ล่ำลากันไปด้วย คลิปที่เรามาเก็บพื้นคอนกรีตนะครับ5 สแปน ครับ5 สแปน ก็ประมาณนี้นะครับการทำงาน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ล่ำลากัน วันอาทิตย์นี้นะครับได้มีคลิป อัปเดต ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้ รักษาสุขภาพนะครับเข้าหน้าฝนแล้ววิภายังอยู่กับเรา ไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ